เฉลิมพระชนมพรรษาสมัย ปวงชาวไทยยินดีมีสุขสันต์ 68 พรรษาจอมราชัน องค์มิ่งขวัญคุ้มเกล้าผองชาวไทย ทรงดำเนินพระราชกรณียกิจ รังสฤษดิ์ประสิทธิผล รณสมัย ประเทศไทยก้าวหน้าพาเกริกไกล งามวิสัยวัฒนธรรมนำโลกา ขอทวยเทพเทวัญอันเรืองฤทธิ์ ตรงประสิทธิ์พระพรชัยในทิศา ขอพระองค์ทรงเกษมเปรมปรีดา ปวงประชาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายไพโรจน์ สุรัตนวนิช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี